ไปดัก สุดยอดรู้เรื่องรู้เรื่อง <laughs> ไป โทษนะครับไป จะได้อยู่ ไป นี่ โอ้โห เต้ ทำตามสัญญา <laughs> สุดยอดเลยน้องรัก โอ้ยิงจนได้ ครับ มาโอ้โหเฮ้ยพยาบาลมา เต้
ไม่มีพัด
โอ้ยโทษครับโอ้ยโทษครับแม่โทษครับ โอ้โห
ต้องสั่งหยุดเลยอะหยุดถาวรเลยเมื่อกี้
สวัสดี10,000นะฮะ ตอนนี้พยาบาลกำลัง มาทำ CPR ฮะ มาเร่งปฐมพยาบาลนะฮะ ไม่รู้ว่าส่วนไหนของร่างกายที่เจ้าเตวรากรกำลังปฐมพยาบาลในตอนนี้ นะครับให้ทุกคนไปมโนเอาเอง 12,000 คน โอ้โหเดี๋ยวนี้เป็นขวัญใจของพยาบาลไปซะแล้ว แน่ โบรเกนนิดนึงเดียวเนี่ยฮะเป็นพยาบาลซะแล้ว โอ้ย mini heart ด้วย โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะครับ
เดี๋ยวน้องไปแข่งพระประแดงต่อนะคะ เดี๋ยวน้องไปแข่ง
เต้ครับ ตามสัญญาต้องพูด สุดยอดนาวเดี๋ยวไป นาวน้องรัก โอ้
แต่มันมีกันแดด
นะ เดี๋ยวไปถือไปให้น้องได้กว่าไหมไข่มุกถือไปให้น้องไหมอ๋อโอเค ไปได้ครับ
มันละลายแล้ว
นะครับนะให้นาวก่อน
นี่
เฮ้ย
มา หนาวถามว่ามาชาอีกแล้วไง
นาว
ไม่ใช่มันปั่นปกติเด้
นาวยิ้ม
กินมัทฉะจะมาข่มคอ
นาวยิ้มแก้มเต็มได้นะน้องรัก
เดี๋ยว เดี๋ยว
เหนื่อยครับ
ตามสัญญา
เลยนะเดี๋ยวพี่วิ่งรอบสนามก่อน
ต่อไปผมไม่เอา
ไปที่ครับไปเลยครับพยาบาลไปได้เลยฮะ
ขอบคุณนะคะ
โอเค นะครับผม โอ้ คนดูไม่ตกเลยฮะ นะครับไปดูเลยฮะ พี่ตั้ม พยาบาลบอกพยาบาลหน่อย ว่าพี่เตจากเติม ยำมะม่วงฮะ พยาบาลน่ารักมากฮะอยู่ปีไหนกันแล้วคะเนี่ย
จบแล้วค่ะ
จบแล้วเลยฮะโอ้โหรู้จักน้องเตวรากรไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักไหมฮะ นะฮะรู้จักจริงหรือเปล่า
รู้จักจริง
ชัวร์
หนูมีเสื้อของน้องเขาไปฝากเขาหิ้วมาเชียร์ตั้งแต่7
จริงอ่ะกี่ตัว อ๋อจริงเหรอ
สีอ่ะ
จริงไหมฮะโอ้โห
จริง เพราะหนูรีโพสน้องเต็มเลย
พยาบาล อ๋ออันนี้เตรียมปฐมพยาบาลไหมฮะ <laughs> โอเค โอ้ไป เดี๋ยวผมไปดูคนอื่นไหม วันนี้กระแสน้องแล้วไป ร้อนแรง ไป ไป นะครับไป โอเค โอ้ร้อนมากครับ แดดแรงมาก ให้ดูฮะ ทุกคนให้ดู ทุกคนให้ดูนี่ว่าความขยันความฟิตของน้องเขา ดูแลความทุ่มเท นะความทุ่มเทให้ดูแบบเสื้อผ้ากางเกงเดี๋ยวดูน้องรัก นะครับ เดี๋ยวไปส่งนะครับ มันนี่ พี่ตั้มก็น่ารักมากนะครับ นะฮะเดี๋ยวพี่ตั้มรอดูคลิปเดี๋ยวพี่ตั้มทำคลิปน่ารักน่ารักให้อยู่ ที่นราธิวาสนะครับที่รู้เรื่องกันนะ มาดูอีกหนึ่งคนนะครับ สวัสดีครับพี่ชาย
ใหญ่มากคนไม่มีแฟนอยู่ไงวะน่ะ น้องเพมค่ะ
พริกสุดยอดมากลูก
โอเคลูก
สุดยอดมาก เก่งมาก ตามที่คุยรู้เรื่องอ่ะให้น้องก็ดูแลกันไป เก่งมากนะลูกรู้เรื่องนะ ให้ดูสักนิดนึงให้คนได้เฟรมเนี่ยพยายามเก็บเฟรมของน้องสักครู่หนึ่งแล้วกันนะ วิล้านใจเลยขอบคุณมากครับอ่ะวันนี้พีคยิงหนึ่งลูกยิงโคตรสวยเลยฮะเพื่อนๆวันนี้น้องชายเรายิงอีกหนึ่งประตูสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับไปมา เดี๋ยวตามเด็กก่อนแล้วมาเมากัน มา โอ้โห มันจริงๆน้อยไป คุณพ่อ พ่อ สุดยอด ตามที่คุย สุดยอดจริง สะใจฮะน้องแตงยิงได้ครับ ไม่ใช่อะไรครับเพราะว่า กดน้องกดดันนะ ได้ครับพ่อได้ครับ นะเอา เดี๋ยวต้องไปนู้นกันนะเพื่อนๆ สะใจครับเพราะว่า แตงวันวัดฮันเตอร์3 ตัว 200สวัสดีครับ ฮันเตอร์ลูก <laughs> เอา3 ตัว 200ของต้อมอยู่นี่นี่เอง ผู้ใหญ่สอนฝากด้วยพี่ต้อมฝากด้วย มา นะครับ ผมตามซุปตาผมก่อนน้องอาร์มกับน้องฮันเตอร์นะฮะ นะครับ นี่ นะครับโอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวจะโดน <laughs> นะฮะ โอ้สุดยอดมากอาจารย์จะ เร็วเร็ว ใช่ครับนางสูงมาก ได้ เดี๋ยวบ้อมโอเคไหมลูกสู้ๆนะ โอ้โห นะครับ แตงทำได้วันนี้แตงทำได้ มา เอาสิครับ เอาพ่อคุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับอาจารย์สกลสวัสดีครับ ส่งจุ๊บหน่อยสิ <laughs> เตวรากร
วันนี้มีแรง ใจ เก่งมาก
ครับครับเดี๋ยวผมไปหาสีผมโทษนะครับผม เดี๋ยวผมไปหาน้องชายผมก่อน นะครับ
โอ้ยอันนี้แรงแรงนะ
เนี่ย ไหวไหมวันนี้โดนใบเหลืองเกือบละ เซ เก่งมากน้องชาย เก่งมากเก่งมาก
พี่ซีพี่ซีเซ็นให้หน่อยดิ
พอแล้ว
รอบเดียวได้ปะเซ็นได้ปะ
ซีสุปกรณ์นะฮะ อ่ะให้ดูเซไปเอาเลยพ่อได้ดีครับพ่อสวัสดีครับ ได้ครับ ช้า ขอบคุณนะครับ จ้า ใช่ใช่ใช่ครับตัวเอง เดี๋ยวผมไปหา คนอื่นๆบ้างดีกว่า นะครับ สวัสดี 13,000 ท่านนะครับเดี๋ยวให้คุณพ่อขึ้นรถก่อนสวัสดีครับ นะผมไปหาคนอื่นบ้างครับ เพราะคนดังๆไปเยอะแล้ว เดี๋ยว เผื่อคนอยากเจอ ใครบ้างนะ <laughs> โอ้ยรานถอดเสื้อ ไหนบีมอยู่ไหนวะบีม อันนี้นะครับบีมช่วยนิดนึงลงไปได้เยอะเลย บีมส่งซิก KFC หน่อย นะครับเอาการลูกสู้ๆนะ รอลุ้นสู้ๆมาฟุตซอลพระประแดงสู้ๆนะ โอเคนะครับ บ๊ายบาย สุดยอด โอ้แฟนคลับ โอ้โหนี้ต้องยอมรับว่ายืนตากแดดจริงๆฮะ